อ patch ใหม่ที่มันมี jumping อืมกูเรียกว่า trail ก็เรียกว่า trail runner มาดิ วิ่งหน่อยครับวิ่งหน่อยเอวิ่งเอวิ่งดิเอวิ่งดิเอแล้วตาย ขอแล้วกัน damage ครั้งสุดท้าย ไอ้ปากก็ damage ดิกูปิดหลังเลยอะ assassin assassin ที่เคลื่อนที่ช้าหน่อย ตุ้มโกโก้ขัน เลยแล้วถึกจัดหมดแล้วถึกจัดแล้วฮิวแล้วเด้ง ต้องดึงหลังเข้ามาก่อนแล้วโอ้โหแล้วมาตาม แต่ยังไงสิ CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Mganga นะครับตัวที่ buff มาแล้วรู้สึกว่า ฮิวดีมากเนี่ยสำหรับตัวของเจ้า Mganga เออแล้วมี buff ฟ้านี่ก็คือตลอดชีพไม่ต้องกลับบ้านนะครับยกเว้นแต่ตาย ดีสเลสเปริตสเตนนะครับ item ผมจะไม่ขึ้นให้เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเกรียนหน่อยเออแต่ถ้าไปเลนกลางนี่ ผมขึ้นให้เลยนะครับแต่เลนกลางผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วเรียกได้ว่าไม่ได้เล่นเลยไม่ได้แตะเลยมาถึงที่เราเคยทำคอนเทนต์ไปแบบนานมากนะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แล้วนะครับ Mganga ป่าก็คือแบบ มันฟาร์มไว้อยู่นะ มาเล่นแบบคลายเครียดนะครับ คลายเครียดแล้วก็วันนี้เป็น solo rank นะครับอ่า support เราเป็นเจ้าตัวของสกอยอ่าจำชื่อมันไม่ได้ครับเรียกแต่สกอยนะครับ แต่เด็กแว้นไม่มี <laughs> วันนี้ก็เป็น รถถังไปก่อนแล้วกันนะครับเดินช้าแต่แรงเดินช้าแต่แรงช้าแต่แรง รอลัดอย่างเดียวจังหวะนี้ เออกูตัดเลือดจริงไหมนี่ ต้นมากิก้านะครับมีตัดเลือดในตัวอยู่แล้วแต่ว่าสามารถเพิ่ม ออกสมุดตัดเลือดได้นะครับ มันจะประมาณตัดหกสิบมั้งเต็มที่หกสิบนะครับ
ถูกโจมตี
แต่ว่าดูตัดอเลนต้นเกมดิอเลนที่ครบ stack หมดแล้วนะครับแทบจะตัดไม่เข้าเลยอุ๊ย เต็มหน้าหน้าสั่นหน้าสั่นกูแรกอะจังหวะนี้กูปล่อยซึมปล่อยซึมจังหวะนี้ห้าสี่สามสองหนึ่ง action นั่นแหละตายแบบว่าสมจริงนอนคาแม่น้ำ ก่อนครับ อืม รีบเบิร์ดรีบไป แล้วเราก็ไปฟาร์ม timing เราต่อนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เป็น main ป่านะเห็นเขาบอกว่าต้องฟาร์ม timing อะไรให้เสร็จสรรพนะครับ แล้วก็ถ้ามี gank ก็ออกแต่ว่าผมจะไปทำเลนอะไรคือมันง่ายดี ให้ปลาไหลเราเกิดด้วยนะครับ เลนบนก็เล่นกันสามคนไปเอลสุนับเลนแวนเคลียร์ ใช้ซูมเอาเคลียร์นะครับ เคลียร์ creep น่าจะจบแล้ว แต่ผมเล่นเอลสูผมไม่ชอบยุ้ยเนี่ยมัน ระยะมันไกลอะมันถึงอะมันถึงตัวเออ patch ใหม่ที่มันมี jumping อืมกูเรียกว่า trail ก็เรียกว่า trail runner มาดิ วิ่งหน่อยครับวิ่งหน่อยเอวิ่งเอวิ่งดิเอวิ่งดิเอแล้วตายสอง ข้างหลังผมปล่อยซึมมา ล่วงเลยครับ เรียกได้ว่าพิษนี้ แรงกว่าพลังเวทของดัมเบิลดอร์และแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ไม่มากันเลยครับโลกิเคิร์ส คือเราฟาร์มไปแป๊บเดียว stack เต็ม แล้วก็หย่อนพิษเข้าไป แล้วแต่นะครับ เมื่อกี้ผมเลือดน้อยก็เลยอัพสอง นำบ้างหนึ่งนำบ้างนะครับ แล้วแต่อารมณ์ แต่จริงก็น่าจะอัพหนึ่งแหละ ให้มันแรงๆนะครับ เล่น snowball
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
จริงเดินไปเลนกลางก็ก็ถึงแล้ว
กำลังถูกส่งออกไป
ติดเล่นนะ <laughs> มีใช้แล้วก็ใช้หน่อย กันเพื่อนโดนแบบ ปลาไหลโดนด้วยฮะ ไม่กระโดดมาเหินเวหาตาย วิ่งใครเห็นก็วิ่งหนีอ่ะ พลังเวทแห่งดับเบิลดอร์ เอ็กซ์เพรสโทปะโทนูมอ่ะเอ็กซ์เพรสโทปะโทนูม นี่วัวข้างหู skin นี้สวยมากนะครับ อืมโอ้มีติดคือมีติดคือเล็กน้อยแหวนมาใส่เลยติดคือเล็กน้อย ปั๊บกูต่อยซึม จังหวะนี้ตีไม่ถึง โอ้ได้ค่าครับได้ค่าแล้วก็ timing บูขึ้นแต่โหเขา low ครับ low อย่างนี้ต้องเล่นนะครับ โลละหกสิบบาทมาดิ โลละหกสิบ มา ส้มโลละสามสิบ ส้มโลละสามสิบสามสิบ เอาไป อ่ะฮือโอ้โหกูโดนล้าน แกล้าฉันอย่างนั้นเหรอ คลิปตรงนี้มันเป็นของข้า ถ้าอยากโกรธข้าแล้วก็ไปตามหาข้าที่ที่ได้ที่ แฮร์รี่พอตเตอร์ ดับเบิลดอร์เซอร์เวย์ กูเดินใส่อ่ะ late game เลยนายอ่ะ late game เลยครับ ตัวเราเล่นต้นเกมนะครับจำไว้ว่าตัวเราเล่นต้นเกม ถ้าไปเล่นกลางเกมแบบ โอ้แตกนะครับว้าวมาตรงนี้พอดี ปึ๊บ โอ้โหนึกว่าจะตายเลย แหมมันต้องใส่สัก stack หนึ่งก่อนนะครับ มาเป็นอาร์โกนี่แล้วกัน อันนี้ผมขึ้นไปเคลียร์เลนบนเพื่อความรวย รวยไม่พอนะครับ ผมจะฟาร์ม timing ผมต่อ cooldown สามสิบ จริงมี buff ฟ้านี่ก็น่าจะพอแล้ว แล้วก็เปลี่ยนรองเท้านะครับ วิ เฮ้ย ปลาไหลผมมีประดิษฐ์ด้วยเหรอ มาได้ร้านได้ด้วยครับ ไม่น่าเชื่อ แล้วก็ ฟาร์มต่อไป กดผลิต อ่าเป็นรองเท้า cooldown นะครับ มันจะอยู่ที่ ยี่สิบหก ปกติแล้วมันจะ สามสิบ อ่า ซึบ ไวมากแทบจะไม่ต้องตัดเลยนะครับ ปกติแล้วโอ้โหตัวที่ ฟาร์มนานหน่อยผมจะตัดตรงนี้ออกนะครับ ไม่ต้อง นี่ขึ้นเดียเดมต่อเลยแล้วก็ หาแก๊งนะครับ โอ้แก๊งไม่มีตรงนี้หาเงินแล้วกัน ได้เดียเดมมาได้บอก บอกได้เลยว่า ตัวแตกอ่ะ อุ้ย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 ไอ้นี่ไอ้นี่แรงว่ะ ผมจะรับไอ้นี่ไม่ไม่ไหว ถ้า stack มันคมไม่ไหว ดึงหน่อยครับ ดึงหน่อยครับ มันจะเดินเร็วหน่อยนะสำหรับ skill สองที่เราปาเข้าไปนะครับ เฮ้อ ลุมฆ่าอย่างเงี้ยเหรอ เพื่อนฆ่ามายังไงนะ ทำไมมันแรงกว่าผมวะ แกรักฉันไปได้อย่างไร แกแรงกว่าฉันได้อย่างไร อาญา อุ้ย อุ้ย ต้องกลับบ้าน แวนต้องกลับบ้าน แวนไปเล่นต้นเกมแบบนี้ แวนต้องกลับบ้าน ไปหาปู่จ๋า ไล่ครับ ตอนนี้เป็นไล่เลย ไล่ไม่ทัน ขอแล้วกัน damage ครั้งสุดท้าย นั่นแน่ ไอ้นี่จะซูมลาเดอร์
ถูกส่งออกไปแล้ว
เฮ้ย ชิบหาย โอ้โห ทำไมรู้สึกว่าเตน รู้สึกว่าเตน อาติ สี่ stack สี่ stack ไม่ โอ้โห เกือบล่วงแต่ไม่ล่วงครับแวน โชคดีไปครับ เอาครั้งครั้งโอ้โหจะผมโดนอะไรเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้โหปลาไหล ร่างกายอยากปะทะปลาไหลเข้าไปหนึ่งสี่ครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ซึ่งยาเลื่อนค่ะ โอ้โห ดูพิษแรงขนาดไหนอะลาดได้อะครับ
สุดยอด
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้กดผนิตทันหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฟาร์มแบบว่า สองกองก็ได้นะ อันติเราก็ไม่ได้นานนะครับ แป๊บเดียว สมมติว่าฟาร์มตรงนี้ใช่ไหม เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็น mage โลบแล้วกันนะครับผมคิดว่า Staff of Null น่าจะไม่ต้อง Staff of Null น่าจะเจาะไอ้โตโร่ตัวเดียวแล้วที่มันออกไกอา ที่เหลือก็ damage หมดเลยอะ ยุ้ยก็ damage carry เขาก็ damage นะครับไอ้ป่าเขาก็ damage ดิกูปิดหลังเลยอะ assassin assassin ที่เคลื่อนที่ช้าหน่อย ตุ้มโกโก้ขัน เลยได้ถึกจัดหมดแล้วถึกจัดแล้วฮิวแล้วเด้ง ต้องดึงหลังเข้ามาก่อนแล้วโอ้โหแล้วมาตาม แต่ยังไงสิ ulti เรามาอีกรอบครับ อาญานี่ support สุดชีวิตเลยเกาะขาวเด้งแต่มัน true damage นะ ถ้ายื้อนานกว่านี้อาเรนผมน่าจะเอาผมไปแล้ว นี่ครับแล้วก็ปา stack creep ไปเรื่อยจนมัน stack ห้ามันก็จะ heal แรงมากๆนะครับแทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลย ถ้ามีถ้าไม่มี buff ฟ้านะครับก็กลับบ้านเลย วัวกระทิงข้างครับเจอพิษเข้าไปนี่คลั่งเลย ไม่ไหวกับพิษนี้ ไม่ไหวกับดับเบิลดอแล้วดูจังหวะนี้ครับ วัวกระทิงข้างเลดบู โคตรแรง สาดจนตายสาดพิษจนตายครับ ถลุง meta ที่ในแข่งผมก็เห็นเป็นอาดูอินป่า มาอีกแล้วนะครับเออ รู้สึกว่าทีมทานรอนเล่นมั้งแอลมอนพี แหมมันต้องทำอีกสักหน่อยแล้วกัน หรือจะเป็นแบบอาดูอิน offlane แล้วเป็นสายแรง เดี๋ยวค่อยมาคิดกันนะครับช่วงนี้ก็ มีแรงสูงๆบ้างมีกินเกียนบ้างนะครับ สลับกันไป ก็อาจจะมีแบบแซมสอนดับนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ โอ้ ไม่สู้แล้วว่าหรือต้องรอปลาไหลดันป้อมมาให้ <coughs> ขอแพ้ครับปลาไหลดันป้อมมาให้นะครับ พูดมาก็เจ็บคอกูเวรกรรม บัฟหมดอีก เมดโลพอครับเกมนี้แต่ว่าแวนเริ่มจะออกเป็น เหมือนจะออกทอยเลยนะครับอืมกันเวทสองร้อยสองชิ้น แต่ไม่เป็นไรอ่ะเราจะออกสมุดเขียวมาสู้ครับ บอกเลยสมุดเขียวแพทนี้ปรับมาได้ดีมากมันเหมาะสมกับการต่อสู้มากขึ้นนะครับเอสมุดเขียว นี่เราเล่นต้นเกมได้แล้วอ่ะมันก็ชื่นใจนิดนึงนะครับชื่นใจนิดนึง จริงๆถ้าแวนได้เล่นต้นเกมนี่ก็เสียวตูดอยู่เหมือนกัน ให้เพื่อนปล่อยบอลนี่ครับ เล่นล่างเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เริ่มเริ่มป่าไม่ถึงแล้วนะครับเขาเริ่มแบบไม่เล่นลึกละ แต่เราจะเสียเชิงไอ้ยุ้ยถ้ายุ้ยมันแรงนี่เรารับไม่ไหวนะครับไอเทมเราไม่ค่อยกัน เวทเท่าไหร่ สอง stack สาม stack สี่ stack และห้า stack ครับไล่กลับบ้านไปก่อนจะได้ไม่ต้องมีคนกันบ้านอ้าว เฮ้ยนี่ก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ย ได้ป้อมกลางไปครับ ตอนนี้รอคลิปเข้าอย่างเดียวเลยขวาเข้าซ้ายเข้าจบแล้ว แต่ว่าเราจะจะไม่จบนะครับเราจะยื้อสิบห้าทีเพื่อทรมาน เดี๋ยวเอาสมุดเขียวด้วย นี่ครับมาแล้วสมุดเขียว แข็งแบบนี้อเลนบอกกูไปละไก่ปู มันเปิดแดนมันเปิดแดน มันเปิดแดนน่ะ พิษของข้าในจังหวะสุดท้ายอ่ะ เรียกข้าว่า มาแกงดับเบิลดอ มาแกงดอเลยอ่ะ มาเกรงดอเฮ้ย แปลกๆ
Your team has destroyed a tower.
ไปครับตอนนี้ ทรมาน <laughs> ไปสี่สิบวินาทีเดี๋ยวเราไปฟาร์มเพิ่มแล้วก็หาของสับกันนะครับ อ่า ต้องมาเช็คเองครับก็ อย่างน้อยเรามีอาญาบนหัวนะครับแต่คือถ้าเขาเข้าแบบ โตโร่โถมจริงๆอ่ะแล้วเราโดน skill ของยุ้ยด้วยครับคือเราล่วงเลยนะ รู้สึกว่าจะเจ็บนะถอยไปหมดแล้วนะครับเจอ เจอไฮโน่ป่าทีนี่ รู้เรื่องเลยนี่ก็เวทเหมือนกันลูกศิษย์ดับเบิลดอ ไฮเน่ แต่ผมมาไฮยีน่า กินไม่เลือก ไปครับผมกอนสเลเยอร์ตัวนี้ ทรมาน เงินอยู่ สองพัน ครับณตรงนี้ถ้าผมเปลี่ยนรองเท้า เป็นของที่อึดและยืนสู้แม่งเลยเพื่อนๆว่าไง จัดไปฟอสการ์ด น่าจะเป็นไอเทมชิ้นเดียวที่เอาเล่นคู่กับ เมดลบได้ดีครับสมุดเขียวเอ้ยไม่ใช่ ผ้าคลุมเขียวนั่นเอง ถึกๆเลย มาว่ะมาโอ้โห ล่วงแล้วแตกเดียว แล้วถึกจัดแล้วเพื่อนทีมให้อีก แล้วถึกจัด แล้วถึกจัดแล้วไม่ล้มไม่สับด้วยไม่ล้มไม่สับด้วย
An enemy has been defeated.
อ่าย่าหิวให้เต็มที่โกงเกาะอันตรงอันตินะครับใครอยู่ในวงเราก็คือโดนเฮกอ่าเป็นแบบไอ้พวกสิ่งของ ตีเราไม่ได้นะครับ อืม แล้วก็สาดพีก็ให้เลยโอเคประมาณนี้สำหรับ Mganga สายเกรียนนะครับผมเป็นแรงที่ ขำๆและกันนะครับก็ใส่ rune Desolate Spirit แต่ผมไม่ขึ้นให้นะครับเออมันก็เป็นแบบหมวดของเลนกลางแค่เอามาเล่นในตำแหน่งป่าที่มัน buff เข้ามาเอ่อพวก heal regen ได้ดีขึ้นก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ใครอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า